ทุกคนมั่นขนาดเนาะหลังจากที่เห็นวอลเลย์บอลเนาะทุกคนอ่าไทยชนะเจ้าภาพอย่างเช่นโปแลนด์เนาะโอ้โหสามต่อ สองเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วกองเชียร์นะทุกคนถ้าชนะแมตช์นี้ จะเลี้ยงหมูกระทะทั้งทีมของไทยแลนด์ว้าวทุกคน สบายดีสวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านออนก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจากที่ออนลงคลิปไปบางอย่างนี่แล้วอ่าออนลบออกเนาะทุกคนออนกะจะเอามาเว้าใหม่ดีกว่าเนาะทุกคนเพราะมันเป็นของเฮาดีกว่าเนาะทุกคนเพราะว่าความคิดเห็นความหยังออนจะมาอ่านความคิดเห็นเนาะแหละกะอ่า ฟังความนะเนาะว่าอ่าไทยนะเนาะทุกคน ติดอันดับใดแล้วของโลกตอนนี้เพราะว่า คัด รอบคัดเลือกโอลิมปิกเนาะแบบ ชนะไพ่บ่ชนะนะไปชนะเจ้าภาพนะทุกคนโอ้โห
เสียตีหลุดไปเองครับอาครับ
แบบ สุดยอดความเก่งอันนี้คือบ่ได้
ทีมไทยชนะครับ
สุดยอดจ้ะตบมือให้รัวๆจ้ะตบมือให้รัวๆอืมเป็นไงล่ะคะเนาะคือเนาะทุกคนก็อาจจะแบบผูอยู่แล้วนะทุกคนว่า
เอาชนะไปได้ในเซตที่ห้าตัดสินสิบห้า สิบสอง ครับ
วอลเลย์บอลหญิงอะ ถึงถึงไซถึงไซแล้วเนาะตอนนี้ทุกคน แล้วอ่ะก็จะมีอันนั้นออกมาเนาะพอนะ แบบจะมาเริ่มนับคะแนนพร้อมนะทุกคนนับคะแนนว่าของไทยตอนนี้ได้เท่าใดแล้วติดอันดับเท่าใดแล้วของโลกจ้าเดี๋ยวออนจะมาอ่านกันเลยมาอ่านกันเลยเนาะทุกคนคะแนนบวกขึ้นเยอะมาก ดันอันดับโลก วอลเลย์บอลหญิงไทยแซงเบลเยียมขึ้นอันดับสิบสามของโลกโอ้ my god ทุกคนผลชนะโปแลนด์คัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกหก วันแห่งความชื่นใจของแฟนๆ และทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ทีม ชาติไทยหลังเค้นฟอร์มร่างกายทั้งตบทั้งบล็อกไม่สนส่วนสูงของประเทศเขาอ่ะทุกคนบ่สนเลยเนาะว่าประเทศเขาจะสูงจะเก่งจะยังขนาดใดขอแค่ชนะก็พอโอ้โหหรือบ่ชนะแต่อันดับแรกก็คือชนะ เจ้าภาพนั่นเองโอ้ชนะโปแลนด์นะทุกคนโปแลนด์น่ะทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าเขาเก่งขนาดใดแล้วแบบเขาฮึดขนาดใดแล้วเขาแบบโตสูงโตใหญ่กล้ามเนื้อแข็งแรงเนาะแต่คนไทยเฮาก็อาจจะบ่ได้โตสูงโตใหญ่อิหยังขนาดนั้นแต่จิตใจแข็งแกร่งแล้ว นิ่งมากๆเลยทุกคนโอ้โหเนาะ ทีมชาติไทยอันดับเจ็ดของโลกไปอย่าง ไปอย่างสะสม ราคาสาม สองเซตยี่สิบห้าต่อสิบแปด เจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้าและสิบห้าต่อ สิบสอง เนาะแข่งกันไปห้าเซตนะทุกคนโอ้โหสุดยอดเลย นอกจากเก็บคะแนนแรกในรายการนี้มาได้สิ่งที่น่าภูมิใจไม่แพ้กันอยู่ที่คะแนนอันดับโลกหลังทีมชาติไทยโปแลนด์ล่าสุดฝ่ายจัดการแข่งขันได้ประกาศผลการทางการผ่านเว็บไซต์ว่า ไทยชนะโปแลนด์ได้คะแนนบวกเพิ่มเป็น เก้าจุดหกแปด คะแนนโอ้โหกว่าจะได้คะแนนนี้นะทุกคนกว่าจะได้คะแนนนี้หายากแล้วนะทุกคนถือว่าสุดยอดเนาะทีมทีมไทยแลนด์น่ะสุดยอดมากๆแล้วแบบแล้วคนไทยที่เขาไปเชียร์นะโหติดขอบสนามแล้วแบบเห็นบรรยากาศนะทุกคนคนไทยในโปแลนด์กันหลายมากๆเนาะทุกคนบ่แม่นสิว่าน้อยๆเนาะและก็อีกอย่างมันกับใจดีพร้อมว่าเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของอาหารหมูกระทะเลยยังเนี่ยอ่อนกับบ่แน่ใจเนาะเพิ่นจะเลี้ยงหมูกระทะทั้งทีมนะทุกคนแล้วทุกคนมาฟังคอมเมนต์ของหลายๆคนเนาะทุกคนมาฟังคอมเมนต์ว่าคอมเมนต์แต่ละคนน่ะ เป็นแนวใดเนาะ คอมเมนต์แต่ละคนนะคือแบบโอ้โห บ่ธรรมดาเลยเนาะ แบบเซต เซตที่หาสุดดราม่าจะภาพน้ำตาตกอะมันลุ้นไหว ชิงไหว พลิบชัยชนะนัดแรกของไทยคว่ำโปแลนด์สามต่อสองเซตผีออกช่วยแล้วแต่หยุดไทยไม่ได้โอ้โห สุดยอดสุดยอดทุกคน มาเลยเอาคอมเมนต์นี้เนาะทุกคนคอมคอมเมนต์แรกเลยอ่ะ เออเก่งอ่ะไม่น่าเชื่อดูแมตช์เล่นกับอเมริกาและเยอรมันมันเปรียบเทียบกันยินดีด้วยมากๆเด็กๆถ้าใจมาฝีมือเราไม่เป็นรองใครต้องมั่นใจอย่าเล่นแบบกล้าๆกลัวๆอ่าคอมเมนต์นี้เนาะ อ่าคอมเมนต์ต่อมานะทุกคนเพิ่นบอกว่า กำลังจะบุกกรรมการแม่งกดออกให้เล่นใหม่ช่วยโปหน้าดูอ๋อมันเป็นเรื่องอันนั้นเนาะทุกคนเฮาเว้าบ่ได้หั้นนะที่แน่ๆก็เป็นกำลังใจให้กันดีกว่านะทุกคน โหคอมเมนต์ชนะใครไม่ชนะดันไปชนะเจ้าภาพฮ่าฮ่าเก่งโคตรน้องละฝ่าดงทั้งกองเชียร์ทั้งกรรมการสี่ทีมแรกที่เจอ มีแต่สุมหัวตา รางนอโหดเกิน <laughs> โหดอันนี้ยอมรับว่าโหด เจ๊หน่องบอกว่าพวกเธอเลิศ ทีมไทยมีความพยายามต่อสู้อย่างมากกับทีมยุโรปแต่ก็แพ้อย่างต่อเนื่องมันต้องมีสักวันที่เป็นวันของเราวันนี้นี่เองทุกคนพยายามช่วยกันเล่นอย่างที่สุด แต้มเบียดกันมากและจังหวะการแข่งขันก็เป็นชัยชนะของเราและจังหวะการแข่งขันเป็น สาวไทยหัวใจใหญ่กว่าตับสุดยอดจ้าโอ้โหยอมรับเนาะหัวใจแข็งแกร่งและก็ใหญ่แห้งเนาะและก็การฝึกฝนของเขาสุดยอด อ่ะคอมเมนต์นี้เนาะทุกคน เซตตอนเซตห้ามีอยู่แต้มหนึ่งไทยเสิร์ฟเขาตบมาบล็อกได้กำลังสวนเสียงออดดังต้องเสียงออดดังเฉยต้องเล่นใหม่เราต้องเสิร์ฟใหม่เขาตบมาใหม่ผมว่ามันเจาะจงดังเกินไปอ๋อแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะทุกคนเฮากะชนะไปแล้วจ้าชนะโปแลนด์ไปแล้วแต่การยอมรับเป็นทีมที่อ่าไทยชนะโปแลนด์ได้ก็ถือว่าเพราะว่าโปแลนด์เขาก็เก่งเนาะเก่งในระดับนี้เลยนะเพราะว่าเขาก็เคยไปอ่าโอลิมปิกอยู่แล้วเนาะเมื่อวานเปิดดูคิดว่ายังไงไทยก็แพ้ศูนย์ก็เลยปิดทีวีนอนเลยเลยพอเช้ามาเปิดข่าวดูอ้าวไทยชนะงงมากค่ะบอกว่าเนาะแบบงงมากมันก็แบบมาจากไหนอ่ะมันตามติดอ่ะที่แรกกับแบบออนเบิงอ่ะออนก็ยังเข้าใจว่าอืมไทยเอ้ยแบบสิชนะบ่แบบแบบเขาแข็งแกร่งอะนะทุกคนพอหลังๆมาแล้วไทยเริ่มนิ่งอะนะทุกคนเล่นแบบเข้าใจแบบหัวหัวใจเป็นหนึ่งเดียวนะทุกคนแบบสามัคคีกันหัวใจนิ่งมีสมาธิในการเล่นน่ะเขาเล่นแบบโอ้เวลาเขาเล่นน่ะไทยชนะเฉยเขาบอกว่าคิดว่าข่าวเก่ามันเป็นอะไรเยียบย่อนจริงๆไทยแลนด์ของเรานัดต่อไปผมจะไม่ดูสดเพราะดูนัดไหนมันทำให้ทีมชาติไทยแพ้ทุกทีอ่าว่าจังสันบ่เอาอีกแล้วเนาะชนะเจ้าภาพหากผู้เล่นใจไม่แข็งและหนักแน่นจะทนแรงเสียดทานไหวไหมยอมใจยอมรับใจพวกเธอจริงๆสุดยอดสาวไทยเราโอ้มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนาะทุกคนโอเคเนาะคลิปนี้ออนก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ พี พี เอฟ ซี ที่รับชมเนาะรอชมกันต่อไปนะทุกคนว่าแมตช์ต่อไปอ่ะไทยจะพ้อกับประเทศใดเนาะทุกคนเพราะว่าเพื่อจะไปโอลิมปิกอ่ะก็จะบ่ได้ง่ายเลยที่จะนั้นก็ต้องแข่งกับแบบฝั่งแบบยุโรปมานะแบบฝั่งที่แบบเก่งๆอยู่แล้วอ่ะยอมรับว่าโปแลนด์ก็ยังทันได้ตกรอบเนาะไทยก็ยังทันได้ตกรอบก็ยังแบบคะแนนสูสีกันหั้นนะแบบต่างคนต่างพ้อกันพ้อกันผู้นั้นพ้อกันประเทศนี้ประเทศนั้นอิตาลีบิวเบลเบลเยียมแล้วก็อิหยังแบบหลายๆอย่างอ่ะเพื่อจะพ้อกันเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเนาะว่าจะเป็นจั่งใดนะทุกคนจะได้ไปโอลิมปิกบ่ลุ้นเชียร์นำกันเด้อจ้ะโอเคจ้ะคลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ออนหลายๆเด้อจ้าสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย